ฮัลโหล 你好 안녕하세요 สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมารีวิวของเล่น ควาย วัว แล้วก็ช้าง เอามาวิ่งเล่นด้วยกันนะคะ ไหน เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนจะไปดูวัวควายนี่มาดูไดโนเสาร์กันก่อนเลย โอ้โห เรามีไดโนเสาร์ด้วยนะคะ ว้าว ไปเลย โอ้โห อ๋อ ไดโนเสาร์ชนช้างแล้ว อ่า เอามาดูอีกตัวหนึ่งก่อนดีกว่า ช้าง elephant ช้าง อ่า นี่เป็นช้างแอฟริกานะคะ ตัวใหญ่เลย โอ้ ดูนะคะ นี่วิ่งเร็วมาก อ่า อ่า แล้วมาดู นี่เลย ควาย buffalo ควาย โอ้ ไปเลยเจ้าควาย let's go โอ้ ควายวิ่งเร็วมาก อ่า แล้วยังมี นี่เลยแม่วัวของเรา cow วัว โอ้ ไปเลย โอ้ยยังมีอีกตัว ยังมีอีกตัว นี่เลย ม้าลาย zebra ม้าลาย ไปเลย โอ้ ม้าลายวิ่งเร็วมาก โอ้ย ม้าลายล้มแล้ว มีช้างสีเหลืองด้วย elephant ช้าง โอเค งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ บ๊ายบาย